อยากเป็นสองร่าง
แยกร่างอยากแยกร่าง
อ๋อ
คือยังไงคะมันมันเหนื่อยใช่ไหมหรือว่า
งานเยอะหรือไปยังไง
มันแยกไม่ทัน
ไม่ใช่ เหมือนแบบว่าคุณแม่เข้าโรงพยาบาล
อ๋
อ
ค่ะ
อื
ม
มันเกิดอะไรขึ้นคะคะ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
อ๋อโอเค
ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆก็อยากดูแลแล้วก็ต้องการก็ต้องทำมันเลยเป็นเน็ตไม่ถูก
ใช่
ไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูก
เมื่อเมื่อไหร่ลูกค่ะเมื่อไหร่
เออ
ค่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
วันนี้ค่ะ
วันนี้เลย
แต่ว่านี้ก็สปีดแรงก็ยังตาม
เดี๋ยวต้องรีบต้องรีบรีบกลับไปเลย
ขอทิชชู่ด้วย
ได้แล้วเดี๋ยว
ไหมคะ
ทิชชู่มีทิชชู่ให้น้องหน่อย
อ่า
แต่แต่แม่ก็โอเคเนาะได้ไปถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม แต่เดี๋ยวเราก็รีบเคลียร์งานกลับไปหาแม่ใช่ไหม
เดี๋ยวมีไปอีกหนึ่งรายการค่ะ
คือเรียกว่างานก็ทิ้งไม่ได้แต่คุณแม่ก็ห่วงมาก
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือให้ เอ่อ พี่ ๆ ช่วยดูแลอยู่ค่ะ
อ๋อโอเค
ๆมันรู้ความความ
ก็ตอนที่ ก็กำลังสแกนสมองอยู่อะค่ะ
ความรู้สึกเราตอนนี้มันแบบอยากจะไปแต่มันมันก็ด้วยภาระอะไร
ก็ด้วย ด้วยหน้าที่ที่เราก็ต้องรับผิดชอบ ทำให้มัน ให้มันเรียบร้อย ใช่ค่ะ
จริงๆขอที่วัดไหมว่า สักวันหนึ่งหรือแบบเคลียร์ไปแป๊บเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีได้บอกไปแล้วค่ะ แต่ว่าเรา เราก็เข้าใจเขา เพราะว่าทุกงานก็คือเรามีการเซ็นสัญญาแล้ว อะไรหลาย ๆ อย่าง คือถ้าเราแบบ เรา เราไปแก้ไขแล้วมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้แต่ว่าทำให้แบบเสร็จ ๆ ไป
ตอนนี้ก็เราก็ พร้อมลุยงานต่อแล้วเนาะมันใจมันแม้ว่า รู้สึกว่ายังไงทุกคนแบบให้กำลังใจเราเยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่กล้าอ่าน อ่านแล้วก็แบบ เซนซิทิฟ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ใช่ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อยู่สุพรรณค่ะ
สุพรรณ หาเรื่องงานบ้างกัน
อ่าเรื่องงานบ้างอ่ะเห็นเออบิ๊กมอเทนเห็นมีชื่อหลุดมายังไง
จะไปขึ้นบิ๊กเมาน์เทน
ดีใจมาก เพราะก็ ก็เป็นคอนเสิร์ตที่เราแบบก็ดูมาตลอดนะคะ ก็ได้แต่หวังว่า เคยคิดไว้ว่า เฮ้ย ถ้าวันหนึ่งมีชื่อเราอยู่ใน หนูเคยเป็นคนที่แบบไป list รายชื่อนักร้องคนอื่น อะไรเงี้ย แล้ววันนี้ก็เหมือนแบบมีชื่อเราอยู่ก็เลยแบบดีใจ ถ้าได้ร่วมงานในคอนเสิร์ตก็คงจะดีมาก ๆ อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้คือได้รับการติดต่อมาหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ หรืออาจจะติดต่อผ่านกองมาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็คือรอ confirm
ใช่ค่ะ
อยากขึ้นไหมคะ
อยากค่ะ ไม่ได้ <chuckles> อยาก เพราะว่า โอ้ มันก็เป็นเวทีที่ใครหลาย ๆ คนก็อยากจะไปอยู่แล้วใช่ค่ะ
เหมือนปีนี้ระเบียบก็จะได้ไปขึ้นด้วยอันนี้จะไปเอ็กกันไหมหรือว่าอิงฟ้าก็จะไปในนามของอิงฟ้าเอง
ต้องรอลุ้นดูค่ะ อันนี้ก็ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ก็ได้ทั้งหมดเลย
เห็นว่า เสี่ยเบิ้มเขาอยากไปด้วยไหมคะ
อยากอะ เขาชอบอยู่แล้วงานกลางคืนอะ <chuckles>
เออเหรอ
เราเราเคยไปในฐานะคนดูมาก่อนไหม
เอ่อ ตัวหนูเองยังไม่เคยไป ใช่ เพราะว่าก็จะมีช่วงที่เหมือนแบบช่วงงานเยอะจริง ๆ ด้วยชนกัน ช่วงนั้นก็ทำขวัญนาค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีโอกาสได้ไป
ก็อย่ารออัปเดตกันเนาะ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมไปไม่ถูกละ
แล้วคอนเสิร์ตตอนนี้เป็นไงบ้างเตรียมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็มี
ใกล้เข้ามาแล้ว
pattern โชว์ไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าเราเข้าไปเหมือนเก็บรายละเอียดต่างๆ เรื่องท่าเต้น เรื่องโชว์ต่างๆ รับรองว่าสนุกแน่นอน บอกเลยว่าแบบสายย่อห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่า
ก็เรียกว่ามีมีทุกแนว
มีแต่เพลงแบบใช่ค่ะ สนุกสนุกก็คืออยากให้เป็นเวทีที่สร้างคนกลับไปก็คือแบบมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็ประทับใจให้ได้มากที่สุด
จะมีอิงฟ้าในเวอร์ชันที่เราไม่เคยเห็น
มีค่ะ
มันใกล้เข้ามาทุกวันแล้วอิงฟ้าตื่นเต้นขนาดไหนครับ
มี ตื่นเต้นนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายก่อนที่หนูจะไปอินโดนีเซียด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แขกรับเชิญล่ะคะ
แต่คนต้องลุ้นแล้วว่า guest เนี่ยมันจะเป็นแนวไหนประมาณไหนพอจะแง้มแง้มไหม
เป็นพี่นักข่าวค่ะ
เป็นพี่เป็นพี่ณวัฒน์ค่ะ
ถ่ายกัน
พี่นักข่าวจะได้เตรียม
เป็น
ขอทักซอยพวกพี่ได้ไหม
ตัวถูก
เป็นพี่ณวัฒน์ค่ะ
สักเพลงสักบทเพลงสักบทเพลงก็ได้นะ
เออ
มีมีค่ะ เกณฑ์รับเชิญมีค่ะ แต่ว่าขออุบไว้เพราะว่าแต่ว่าก็จะมีทั้งที่เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่ามีใครบ้าง แล้วก็มีในส่วนที่ทุกคนก็คาดเดาไม่ถึงด้วยเช่นกัน
กลัวกลัวโดนเซอร์ไพรส์กลับไหมครับแบบว่าทีมงานอาจจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอะไร
ไม่ไม่ไม่แน่ใจค่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเลยค่ะ
โอเคขอบคุณ
พอแล้วเนาะโอเคค่
โอเคนะ
ค่ะ
โอเคค่
ะ
ค่ะ
ะ
ตาไหล